ณ ตอนนี้อเมริกาเพิ่งก้าวเข้าสู่สงครามระหว่างอิสราเอลและอิหร่านอย่างเป็นทางการ และทั้งโลกถึงกับกลั้นหายใจเพื่อที่จะรอดูสถานการณ์ต่อไปครับ โดยเมื่อ สอง วันที่แล้วโดนัลด์ทรัมป์เพิ่งโพสต์ลงโซเชียลมีเดียว่า พวกเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในครั้งนี้เลย แต่ถ้าหากอิหร่านต้องการแตะผลประโยชน์ของสหรัฐที่มีต่อตะวันออกกลางแม้แต่นิดเดียว พวกเขาจะต้องเจอกับสิ่งที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนอย่างแน่นอน และคำขู่นี้ก็เกิดขึ้นหลังจากที่อิหร่านได้ส่งคำเตือนครั้งล่าสุดที่ตรงไปยังฐานทัพของสหรัฐในตะวันออกกลางถึงหลายแห่ง โดยในตอนนี้บาเรน อิรัก ซีเรีย ซึ่งมีฐานทัพของสหรัฐอยู่นั้น ได้ถูกยกระดับความปลอดภัยถึงขั้นสูงสุด และทุกสายตากำลังจับจ้องไปที่อิหร่านอย่างไม่กระพริบเลย มันคือความตึงเครียดที่ลุกลามราวกับระเบิดเวลา และแรงกดดันระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลก็ได้พุ่งสูงขึ้นในจุดที่ไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อน ตลาดโลกเริ่มสั่นคลอน ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นอย่างหยุดไม่อยู่ และตลาดคริปโตหายไปมากกว่า สองแสนสองหมื่น ล้านดอลลาร์ในคืนคืนเดียว โดยที่ทรัมป์พยายามบอกให้ทุกฝ่ายใจเย็นๆ แต่ณตอนนี้ก็ไม่มีใครที่สามารถหาทางออกที่ดีที่สุดได้เลย และถ้าหากสหรัฐเลือกที่จะลงมืออย่างจริงจัง นี่อาจจะไม่ใช่ปัญหาของสองประเทศอีกแล้ว แต่มันจะกลายเป็นวิกฤตครั้งยิ่งใหญ่เลยก็ว่าได้